สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดร้านแล้วค่ะ วันที่ 30 กรกฎานะคะ วันนี้ร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจ มีทุเรียนถ้ำสิงห์นะคะ ชุมพร หมอนทองถ้ำสิงห์นะคะ ขายอยู่กิโลละ 220 บาท เดี๋ยวมาดูเนื้อวันนี้กันเลยนะคะ นี่พ่อค้ากำลังแกะเลย โอ้โห สวยมาก เนื้อเหลืองๆ สวยมาก อันนี้ออเดอร์ลูกค้า 5 ลูกนะคะ ส่งเพชรบุรี 12 พี่โกกิ๊กนะคะ ลูกค้าประจำ น่ารักมากๆ สั่งมาที 5 6 7 ลูก บางทีก็เป็น 10 ลูกนะคะ ลูกค้า VIP เลย น่ารักมาก วันนี้สั่งไป 5 ลูกนะคะ 4,000 กว่าบาท สวยๆ ทั้งนั้นเลย เนื้อหามกรอบนอกนุ่มในนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจทุเรียนนะคะ สามารถ inbox เข้ามาในเพจร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจได้เลยนะคะ
ใครของพี่วินหน่อยลูก
หรือว่าจะโทรสอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้ที่หน้าจอเลยค่ะ
การลูกหนูต้องเปลี่ยนขาย
เนื้อเหลืองมาก สวยมากๆนะคะวันนี้
วันนี้ขายโลเท่าไหร่
ขายกิโลละ 220จ้ะพี่ โอ้
ดูไลฟ์สดทุกวันดูไลฟ์ทุกวัน
ค่ะ พิกัดร้านจะอยู่ซอยมิตรทีนนะคะ ถนนราชพัฒนานะคะ ร้านแรกจะอยู่ราชพัฒนา 24 นะคะ ถัดมาอีก 200 เมตรจะอยู่ตรงข้ามราชพัฒนา 33 นะคะ หน้าโลตัสเอ็กเพรส เดี๋ยววันนี้ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะ เนื้อสวยทุกลูกรับประกันเนื้อนะคะ
มีลูกประมาณ
น่าจะ2 โลกว่าพี่ได้ไหม
พี่เอาเป็นเนื้อแบบไหนครับ
เนื้อแบบไหนพี่
นอกนุ่มในอะค่ะ
2 โล 4ครับพี่
528จ้ะ
เติมเงินก่อน
อันนี้แกะไปเลยนะครับ
คนละครึ่งเนาะ
แกะเลย
ได้ค่ะ นี่ลูกค้ามาซื้อหน้าร้านนะคะหนึ่งลูก โอ้ สวยเหมือนกันนะคะ สวยทุกลูกเลยวันนี้เนื้อแห้งๆนะคะเปลือกบางๆ
กี่ลูก
แล้วก็
แกะ
หน่วยแกะเราหน่วยหนึ่ง
เอาดูสิ
นานแล้วหลังได้
สวัสดี สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาในเพจร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะฝากกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะคะ สวัสดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดๆเลยนะคะเนื้อสวยไหมเฮียเบียร์ นี่นะคะ เหลืองเป็นทองเลย แต่ก็เหลืองบางก็สวยมากเลยนะคะ
ครับ นี่สแกนหมดไหม หรือว่า สแกนหมดเลยเนาะโอเค
ออเดอร์นะคะขอบพระคุณลูกค้า
528
ที่สั่งเข้ามาออเดอร์กี่ลูกคะ
อ๋อ ที่สแกน
ปอง
5 ลูก
300 แล้วก็จ่ายส่วนต่าง
ออเดอร์ 5 ลูกนะคะนี่นะคะ มุมกล้องมันไม่ให้ทางนี้เลย
300เนาะ
นี่สวยมากเลย
แล้วก็ส่วนต่าง 228 บาท
นี่นะคะเปลือกบางมาก ฉ่ำมาก เลยเนื้อแน่นๆเนื้อเป็นมัดเลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าที่สั่งเข้ามานะคะ ที่คอมเมนต์ในเพจไลฟ์เรา เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพจร้านด้วยนะคะมาดูเสี่ยเบียร์ แกะทุเรียนนะคะ ร้านนี้ มือไหม้เลย ร้านนี้จะอยู่หน้าโลตัสเอ็กเพรสนะคะ
กันยานะคะ
จะตั้งอยู่หน้าโลตัสเอ็กเพรสตรงข้ามกับซอย33นะคะ
แล้ว
เนื้อสวยมากเลยนี่นะคะ
228
สวยมากเหลืองเป็นทองเลย
ไม่พี่จะได้ยิน
นี่นะคะจุดนี้บัวตอง ช่อง YouTube นะคะบัวตองทุเรียน จะขายอยู่จุดนี้นะคะ อีกร้านเราจะตั้งอีกจุดหนึ่งอยู่หน้าเซเว่นนะคะซอย24ค่ะ ร้านนี้จะเป็นบัวตองกับเฮียเบียร์นะคะกำลังแกะทุเรียนอยู่เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ สั่งทุเรียนก็ inbox เข้าในเพจร้านเราได้เลยนะคะ หรือว่า สั่งในไลน์ก็ได้ในเพจก็ได้นะคะค่ะเนื้อสวยมากออเดอร์5ลูกขอบพระคุณลูกค้าเลยนะคะ ที่สั่งเข้ามาค่ะลูกค้าในเพจใช่ไหมบัวตอง สั่งในเพจร้านนะคะ5ลูกสั่งมาเมื่อกี้นี่อีกนะคะตอนนี้ทุเรียนเราเหลืออยู่ประมาณ100 กว่าโลได้นะคะ2ที่ค่ะเพราะว่า จุดนี้อยู่กับเฮียเบียร์ก็ได้ไป2เข่งแล้วนะคะนี่ค่ะเนื้อสวยมากเหลืองเป็นทองเลย เปลือกบางเนื้อดีมากเลยนะคะ ทุเรียนมีแต่ไซส์สวยๆลูกสวยๆนะคะนี่ ส่งนครพนมบ่จ้าบัวตองส่งไหม
ต่างจังหวัดงดค่ะตอนนี้
อ๋อต่างจังหวัดงดนะคะงดก่อนนะคะ
ขนส่งล่าช้ามากเลย
เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดค่ะ มาดูกันนะคะ เฮียเบียร์กำลังแกะกันเลยเนื้อสวยๆเลยนะคะเปลือกบางมากไส้ไม่ซึมไม่แข็งนะคะ นี่ เหลืองเป็นทองเลยนะคะ
นี้ส่งเพชรบุรี12
อันนี้ส่งที่ไหนนะ
เพชรบุรี12
อันนี้ส่งเพชรบุรี12นะคะ
ที่สม
กี่ลูกคะ
5 ลูก
5ลูกนะคะออเดอร์ลูกค้าประจำสั่งบ่อยๆมากเลยนะคะขอบพระคุณนะคะสั่งแล้วสั่งอีกค่ะ
ลูกค้าประจำ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจร้านเราด้วยนะคะกัลยากร โลเท่าไหร่ หน้าร้านแกะสุกทานได้เลยนะคะกิโลละ220 บาทได้เนื้อเยอะมากเปลือกบางมากได้คุ้มมากเลยนะคะ ถ้าเป็นเนื้อเกรดพรีเมียมนะคะเนื้อเหลืองเป็นทองเลยกิโลชั่งเฉพาะเนื้อ700 บาทนะคะ700 บาทเท่านั้นค่ะ
วันนี้จะมีคนมาพากย์เสียงนะคะ เจ๊นุชจะไลฟ์สดข้างๆ
ค่ะ จะเป็นชั่งเฉพาะเนื้อเกรดพรีเมียมนะคะเกรด
นี่ลูกที่สามนะคะ
A นะคะ นี่นะคะ กิโลละ700นะคะ
โอ้ สวยมาก
นี่นะคะเฮียเบียร์ก็โชว์ใหญ่เลยนะคะ ไส้ไม่ซึมไม่แฉะนะคะ ถ้าเป็นลูกเราชั่งกิโลละ220 บาทรับรองว่าแกะมาแล้วคุ้มมากเลยนะคะลูกค้า ได้เยอะนะคะบางลูกก็ได้เกือบ2 กิโลเนื้อเฉพาะเนื้อนะ เพราะว่าทุเรียนเราขายกิโลละ220 บาทเนี่ยก็คือไม่ได้เก็บนะคะซื้อไปไม่ต้องเก็บไว้นะคะไม่ต้องรอให้สุกนะคะพร้อมทานเลย ที่ขายถูกหน่อยลูกค้าร้านบางร้านเขาจะขายถูกกว่าเราขายลูกกิโลละถูกแต่ว่าต้องเก็บไว้2 วัน 3 วันซื้อวันนี้2 วัน 3 วันค่อยแกะกินอย่างนี้น้ำหนักมันก็ลดเรื่อยๆนะคะซอฟลงทุกวันค่ะ วันละ2 ขีด 3 ขีดนะคะ อันนี้เราขายแกะสดๆเลยนะคะ ในกรุงเทพส่งไหมคะส่งค่ะ inbox เข้าในเพจร้านเราเลยนะคะ inbox สั่งได้เลยนะคะหรือว่าโทรสั่งในไลน์ก็ได้นะคะนี่นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อห่ามค่ะโอ้ยมุมกล้องร้อนมาก สวย นะคะ แชทส่วนตัวมีไหมบัวตอง แชทส่วนตัวในเพจร้านเลยนะ
ทักเข้ามาในเพจได้เลยค่ะ
ทักเข้าในเพจร้านเราเลยนะคะ ก็จะเป็นน้องบัวตองตอบแชทตอบไลน์นะคะส่งนะคะนี่นะคะ นี่ ค่ะสั่งมาในแชทเลยนะคะ ค่ะสั่งมาเลยเดี๋ยวน้องเขาจะไลน์ตอบนะคะไลน์ตอบไลน์ตอบไปทีละแชทละแชทนะคะ แม่ค้าร้อนที่ยืนกระดุกกระดิกหามุมอยู่นี่ร้อน ดูทางนี้ สวยมากเลยนะคะ นี่เหลืองเป็นทองเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะเปลือกบางมาก พอดีน้องบัวตองก็จะ อัดลง YouTube ด้วยนะคะ ช่องบัวตองทุเรียนนะคะ เป็นช่องเป็นร้านเดียวกัน เป็นช่องเดียวกันนะคะ นี่นะคะ เล็กๆก็มีนะคะ นี่เหลืองเป็นทองเลย มาโชว์ทางนี้หน่อย นี่ สวยมากเลยนะคะ ออเดอร์5ลูกรัวๆเข้ามาเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าเซเว่นก็ได้ไปแล้ว3เข่งแล้วนะคะ เหลืออีกประมาณ100กว่าโลนะคะ ลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกออกมาก็ inbox สั่งในแชท ในเพจร้านเราได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนมาร้านเราไม่ถูกถ้ามาเส้นรามคำแหงก็ เข้ามาซอยมิตรทีนนะคะ นี่นะคะ สวยมากแจ่มมากเลย ค่ะ เข้ามาซอยมิตรทีน ถ้ามาเส้นรามคำแหงก็จะอยู่ระหว่าง 158 กับ 160 นะคะ จะเป็นบริษัทมิตรทีนตั้งอยู่ด้านหน้า เราก็เข้าซอยมิตรทีนขับเวียนมาเรื่อยๆเลยนะคะ ร้านเราจะอยู่ท้ายซอยอยู่โลตัสเอ็กเพรสตรงข้ามซอย 33 นะคะ ตรงข้ามซอย 33 แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ซอย 24 หน้าเซเว่นนะคะ เปลือกบางมากลูกค้า ดูกันยาวๆไปเลยนะคะ 5 ลูกนะคะ แต่เสียดายเสียเบียร์แกะเร็วเกิน ตอนนี้เหลือกี่ลูกขายอยู่ไหนคะ อยู่ถนนราชพัฒนาค่ะ ใกล้ๆกับเขตสะพานสูงนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยู่ไกล หรือว่าไม่เคยมาไม่ถูก ก็จับพิกัดมาเลยนะคะ เข้าไปใน Google Map ร้าน เพจร้านเราเลยนะคะ จะมีเส้นทางบอกนะคะ
มาพอหอดถึงคะ
มาไม่ถึงเหรอ
บอกว่าเปิดใน Google พิมพ์ชื่อร้านมาหอดเลย
ก็บอกลูกค้าว่าเข้าใน Google นั่นล่ะ พิมพ์เข้าใน
ก็สิบอกว่าแม่ทางเขาไม่หน้าเพจน่ะ มันสิอยู่พุ่นน่ะรอปากซอยมิดทีนพุ่นน่ะมันบ่มาฮอดร้านเลย ต้องบอกว่าเข้าไปใน Google พิมพ์ร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจมันขึ้นของมาเพจ
อ๋อเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์ร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะคะ
สิมีเส้นทางมา
จะมีเส้นทางมาเลยนะคะ แกะกี่ลูกแล้วเฮียเบียร์
อันนี้ลูกที่สี่
ลูกที่4แล้วนะคะ
ที่หา
ลูกที่ห้าแล้ว
ลูกที่5แล้ว โอ้โห แกะเร็วมากเลย ตอบหน่อยค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้าอีกลูกเดียว แม่ค้าห่อเสร็จแล้วก็จะไปเปิดไลน์เปิดแชทตอบเลยนะคะ เฮียเบียร์เอามาดูหน่อย สวยไหม นี่สวยมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อห่ามนะคะ ห่ามกรอบนอกนุ่มในเปลือกบางมากเลย เนื้อไก่ฉีกหรือว่าฉีกเนื้อไก่นะคะ ค่ะคุณลูกค้าต้องการเนื้อแบบไหน สั่งเข้ามาจะเอาไซส์กี่กิโล ลูกกี่กิโลเนื้อแบบไหนบอกน้องเขาได้นะคะแป๊บหนึ่งนะคะคนตอบกำลังห่อทุเรียนแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะส่วนมากจะมีแต่ลูกค้าประจำนะคะสั่งรัวๆรัวๆเข้ามาตอนเช้าก็มาแกะเลยนะคะถ้าวันไหน ออเดอร์ แกะส่งวัดธรรมกายเข้าตอนเช้าเราลูกค้าแม่ค้าต้องตื่นตั้งแต่ตี 5เลยนะคะนั่งแกะ 40-50 กล่องทีเดียวเลยนะคะ รออีกแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวน้องเขาห่อเสร็จ ก็จะไป ไลฟ์ตอบเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนอยาก
ไล่ต่อ
ไล่ไล่ต่อ
ต้องหลายเกียร์แล้ว ไล่ ไล่ต่อ
จะเป็นไลฟ์ตอบทีละคนเลยด้วยค่ะ นี่นะคะสวยมากยังไม่ได้จับนะอย่าปล่อยนะนี่นะคะ อันนี้จะเป็นห่ามกรอบนอกนุ่มใน ค่ะ เนื้อสวยเหลืองเป็นทองเปลือกบางมากเลย
อันนี้เป็นรอยไม้ไหมเนี่ย มึงโลดครับเนี่ย
นี่นะคะเวลาน้องเขาห่อเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ห่อเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะปิดกล่องแล้วก็ติดโลโก้ให้นะคะ จะห่อวางเป็นแถวเป็นแถวนะคะ สองคู่นี่เป็นที่ยังคู่นี่ แล้วถอดเทียนออกเด้อสวยปะ เอามาดูภูสุดท้ายหน่อย นี่นะคะเปลือกบางมากเลยนะคะนี่ เนื้อเหลืองเป็นทองเลย นี่นะคะ เดี๋ยวน้องเขาห่อเสร็จเดี๋ยวก็จะไป ไลฟ์ตอบทีละข้อความนะคะ นี่นะคะสวยมากเลยนี่ เหลืองเป็นทองเลยนะคะ เปลือกบางมาก นะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยเปลือกบางมาก สวยมาก เอายังไม่เสร็จหรอ หมด5ลูกแล้วนะคะได้5กล่องแล้วนะคะเดี๋ยวน้องเขาห่อเสร็จเดี๋ยว นี่นะคะเปลือกบางมากเลยแกะรัวรัวรัวไปเลยนะคะ นี่นะคะ นี่บางมาก บางจิ๊บจิ๊บเลยนะคะได้เนื้อเยอะนะคะ สมกับราคาคุ้มจริงๆนะอ้าวภูนี้ภูสุดท้ายยังมีอีกนี่ ก็บอกเขาเอาแบบไหนเอาแบบไม่ต้องหามมากนะ
ใช่ สวย
ประมาณนี้พี่
ดีค่ะ
เนื้อแน่นดีมากคือ
เดี๋ยวรอให้เคอรี่มันปกติก่อนเราค่อยส่งมาให้แม่ตอนนี้เดี๋ยวมันไปตายกลางๆครับว่า ของจะออกมาเอา
เดี๋ยวเขาสแกนเงินก่อน
สแกนยังอ่ะ อ๋อ
สวยมากเลยพี่
นี่
ได้ค่ะเอาไหนก็ได้
เท่าไหร่
638 บาท
กิโลอ่ะ
2 โล 9ค่ะ
จะลาบัวคำพานะ
รอได้นะคะ
ค่ะพี่
อันนี้เป็นไลฟ์หรือว่า
เป็นวิดีโอค่ะ
ถ่าย
อ๋อ
อันนี้ลง YouTube พี่
ลงยูทูบ
ค่ะ
มีช่อง YouTube ด้วย
ก็ไม่กินร้านไหนเลยนะทุเรียนอ่ะ
อ๋อ
ขอบคุณมากค่ะ
ทุกปีแล้วร้านนี้
ก็ถึงจะได้ตังค์
แต่ได้ตังค์อ่ะซื้อแบบ
ถูกกว่ากัน200ถูกกว่ากัน100 กว่าเงี้ยแต่มัน
รสชาติมันต่างกันใช่ไหมพี่
เนื้อมันต่างกัน
แต่ก็ไม่ได้รับสวนอื่นใช่ปะต้องรับประจำเลยหรือว่า
ใช่ค่ะมีคนคัดให้เราก็จ้างเขาคัดให้
อ๋อ
เพราะว่าเราว่ามาแบบขายได้ทุกลูกอะพี่ให้มีแบบเสียน้อยที่สุดอะ ขอบคุณมากค่ะ770ค่ะ
อ่า คนละครึ่งนะ
ได้ วันนี้ใกล้จะหมดแล้วค่ะ
โอ้ย
คนละครึ่งพี่สแกนเท่าไหร่คะสแกนหมดเลย
หมดเลยก็ได้เพราะมันมี
770 บาท
ได้เจ๊ เออนั่นแหละ ได้ สาวว่า
ขายดีไหม ก็ดี
เรื่อยๆค่ะ จะเงียบ ของก็เลยเอามาน้อย เงียบเป็นบางวันค่ะบางวันก็ขายดีบางวันก็เงียบแบบ ไม่ถึง10 ลูกก็มีนะพี่
เอาเหรอ
เงียบแบบเงียบสนิทเลย
ผมไม่ค่อยออกมา
คนกลัวค่ะ
กลัวพี่ บางคนก็เจ็บตังค์ด้วย
วันนี้ใกล้จะหมดแล้วครับ นี่เหลือแค่นี้แล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบัวตองด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจ้า